สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ คืนนี้ผม นำเรื่องราวเกี่ยวกับคนเลี้ยงผี คนที่เล่นกับผี คนที่อยู่กับผี มาฝากครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ คุณตุ๊กตาครับ เล่าให้เรื่องนี้ให้ฟัง คุณตุ๊กตาเนี่ยบอกว่าตัวคุณตุ๊กตาเองเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ หัวสมัยใหม่เลยก็คือไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ใดๆ ว่ามันมีอยู่จริงบนโลกนี้นะครับ โดยที่ทาง เวลามีคนพูดเรื่องนี้มาเนี่ย คุณตุ๊กตาก็จะบอกว่าทางวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์กันอยู่นะ ว่าผีหรือวิญญาณเนี่ยมันก็เป็นแค่พลังงาน พลังงานหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันก็เหมือนกับอากาศเหมือนกับ รังสีอะไรพวกเนี้ยไม่มีความน่ากลัวไอ้เรื่องที่บอกว่าผีหลอกผีหลอนหรือผีเข้าอะไรพวกนี้มันเป็นแค่เรื่องงมงาย เป็นแค่อาชีพอาชีพหนึ่งที่คนสมัยก่อนนะครับกุขึ้นมาเพื่อหาเงิน ซึ่งอาชีพที่ว่าเนี่ยก็คงไม่พ้นหมอผีหรือคนทรงเจ้าเข้าผีนี่เอง และคนที่ ดำเนินอาชีพนี้เนี่ยปัจจุบัน ก็คือตัวต้นเรื่องที่คุณตุ๊กตาจะเล่าให้ฟังหรือก็คือลุงแดงนั่นเองนะครับ วันหนึ่งครับลุงแดงเขาเอาไม้มาขายให้กับพ่อคุณตุ๊กตานะครับ โดยเอามากองไว้ พะเนินเทินทึกเลย บอกว่าเป็นไม้ที่รื้อมาจากบ้านหลังนึง นะครับ ตัวพ่อของคุณตุ๊กตาเนี่ยก็บอกว่า พี่แดงนะครับ แกนับถือลุงแดงเนาะเป็นพี่ชายบอกว่าพี่แดงไม่ใช่ว่าไอ้ที่พ่อเลี้ยงไอ้ไอ้ที่พี่เลี้ยงอยู่เนี่ยมันตามพี่มาด้วยหรอกนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเอากลับไปด้วยนะเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันรบกวนคนในบ้านมันจะวุ่นวายนะครับ ลุงแดงเนี่ยก็บอกว่าจะกลัวอะไรกับของพวกนี้นะครับ ตอนบวชเป็นพระคาถาอาคมก็มีสอนให้แล้ว ถ้าเจอก็ไล่ก็ปราบเท่านั้นเอง หรือว่าคืนครูไปหมดแล้วนะครับ ลุงแดงกับพ่อของคุณตุ๊กตาเนี่ยเขาสนิทกันครับ สนิทกันมากเลย พอเอาไม้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนงานกลับหมดแล้ว ลุงแดงกับคุณพ่อของคุณตุ๊กตาเนี่ยก็ยังนั่งกินนั่งดื่มกันอยู่จนดึกเลยนะครับ เสียงหัวเราะนี่ ได้ยินเป็นระยะระยะ ก็ตามวิสัยคนที่กินดื่มกันนะครับ คุณตุ๊กตานั่งฟังไปก็เบะปากไปด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องที่ยกขึ้นมาคุยกันนะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีสางนางไม้นี่แหละ ซึ่งเป็น อะไรที่คุณตุ๊กตาเขาไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับ ก็เบะปาก คิดในใจว่าผีมันมีในโลกซะที่ไหนอะเออมันเป็นแค่ อ่าเรื่องที่คนโบราณเขาอุปโลกขึ้นเพื่อเป็น เพื่อใช้เป็นทางหากิน อย่างที่บอกไปนะครับของพวกหมอผีของพวกสัปปะลงสัปเหร่อคนทรงเจ้าอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง กระทั่ง ล่วงเข้าเที่ยงคืนกว่านะครับวงสนทนาพร้อมกับเครื่องดื่มเนี่ยก็หยุดลงยุติลง พ่อก็บอกว่าพี่แดงเดินทางกลับคนเดียวแบบนี้อันตรายนะ ช่วงนี้วัยรุ่น ที่มันติดยาเนี่ยมันเยอะ ให้ไปส่งไหมนะครับ ลุงแดงก็บอกไม่เป็นไรแม่สีมีแม่สีเขาเดินอยู่เป็นเพื่อนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว คุณตุ๊กตาดีนะแม่สีเดินเป็นเพื่อนแม่สีไหนวะก็คิดแบบนี้นะครับเพราะเห็นแกมาคนเดียวก็ไปก็ไปคนเดียว พอลุงแดงพูดจบเนี่ย พ่อของคุณตุ๊กตาก็มีอาการ หน้าถอดสีนิดนึง แล้วจังหวะนั้นหมาก็ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นี่ก็หอนกันเสียงเย็นน่ากลัวเลย นะครับแล้วก็ค่อยๆหอนรับกันไปในจุดที่ ลุงแดงเนี่ยเดินผ่านไปคือประมาณว่าหมาหอนไปตรงไหนเนี่ยเออลุงแดงเดินไปตรงไหนหมาก็หอนรับกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีบางตัวที่ ไล่เห่าลุงแดงไปแต่แกก็ไม่ได้สนใจนะครับแกก็เดินไปเรื่อยๆของแกอย่างนั้น จังหวะนั้นเนี่ยคุณตุ๊กตาก็มองพยายามเพ่งมอง ที่ลุงแดงเดินไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันเกิดอาการเย็นวาบนะครับขนเนี่ยลุกตั้งแต่หลังขึ้นไปถึงกลางกระบาลเลย ลุงแดงแกก็เลยหยุดแล้วก็หันมานะครับแล้วก็บอกว่าอย่าไปกวนเขาเขายังเด็กเดี๋ยวไข้ขึ้นมาจะเป็นเรื่องวุ่นวาย ลุงแดงเนี่ยพูดแล้วก็มองมาที่คุณตุ๊กตาซึ่งมันทำให้ คุณตุ๊กตาเนี่ยรู้สึกแปลกใจแต่ก็แอบหวั่นใจนิดๆนะครับแต่พอลุงแดงบอกแบบนั้นปุ๊บเนี่ยอาการทั้งหลายแหล่ที่มันเกิดขึ้นมันก็หายไป หลังจากนั้นลุงแดงก็เดิน กลับบ้านของแกไปท่ามกลางความมืดนะเดินไปแล้วก็เสียงหมาเห่าหอนกันไปเรื่อยๆพ่อของคุณตุ๊กตาพอมอง ดูลุงแดงเดินจนกระทั่งลับตาไปแล้วเนี่ยก็บ่นออกมาแล้วว่าเออคนกับผีที่มันอยู่ด้วยกันได้จริงๆเหรอ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยคุณตุ๊กตาก็เลยถามว่าอะไรพ่อใครอยู่กับใครผีกับคนอะไรยังไง อยากรู้นะครับ แต่ว่าพ่อเนี่ยก็หันมาบอกว่ามันดึกแล้วไปนอนเถอะไม่ต้องมาถามอย่ามัวลีลานะครับ คุณตุ๊กตาก็มีข้ออ้างอีกแหละบอกว่าไม่เป็นไรอะพรุ่งนี้ตื่นสายได้เพราะว่ามีเรียนออนไลน์อีกอย่างคือน้ำท่ายังไม่ได้อาบเลยมัวแต่นั่งฟังพ่อกับลุงแดงโม้กันทีนี้อยากรู้ว่ามันยังไงกันแน่นะครับ พ่อก็บอกไม่ไม่ไม่อยากจะเล่าให้ฟังหรอกแต่ว่า คุณตุ๊กตาก็เซ้าซี้จนได้จนกระทั่งพ่อเนี่ยยิ้มแล้วก็เอออยากให้อยากฟังก็จะเล่าให้ฟังแต่อย่ากลัวก็แล้วกัน นะครับ คุณตุ๊กตาก็บอกไม่กลัวหรอกอืมมันจะมีเรื่องอะไรให้กลัวเกิดมาจนบัดนี้ยังไม่เคยเจอผีสักครั้งนะครับ พ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยต้องย้อนไปสมัยที่พ่ออายุครบบวช ฐานะทางบ้านของพ่อเนี่ยไม่ได้ เป็นผู้รากมากดีขนาดที่ว่าจัดงานบวชเดี่ยวๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบวชแบบ เขาเรียกว่าอุปสมบทหมู่เนาะก็คือบวชนาคสามัคคีนั่นแหละ ครั้งนั้นเนี่ยมี พระใหม่บวชด้วยกันทั้งหมดแปดรูปนะครับ แต่ว่าตอนที่เป็นนาคเนี่ยมีแค่ลุงแดง คนเดียวเท่านั้นแหละที่นั่งที่นั่งที่ที่นอนอยู่ในวิหารนะครับเจ็ดวันเนี่ยช่วงที่เขานอนนาคกันเนี่ยมีแค่ลุงแดงนอนในวิหารคนเดียว เพราะว่า คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่อยากเข้าใกล้ลุงแดง ด้วยความที่ว่าลุงแดงเนี่ยเขาเป็นลูกบุญธรรมของสัปเหร่อฉ่ำ นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสัปเหร่อฉ่ำมีฐานะเป็นลุง นะครับ มีศักดิ์เป็นลุงของลุงแดง แต่ว่า พอพ่อแม่ของลุงลุงแดงเนี่ยผูกคอตายหนีหนี้ไปปุ๊บ สัปเหร่อฉ่ำก็เลยรับเอาลุงแดงมาอุปการะ แล้วก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่นั้น ชาวบ้านก็จะกลัวลุงแดง แล้วก็กลัวสัปเหร่อฉ่ำในในกิตติศัพท์เดียวกันก็คือคนที่อยู่กับผี คนที่อยู่กับศพ คนที่เล่นกับผีเนี่ยไม่ควรไปคบค้าสมาคมด้วย เพราะว่า จะทำให้อายุสั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอาความเชื่อเนี้ยมาจากไหน แต่พ่อของคุณลูกตาเนี่ยมองลุงแดงแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมในตาลุงแดงเนี่ยเศร้าจังเลย ก็รู้สึกเห็นใจนะครับ พอ ลุงแดงบอกว่าจะนอนนาค นอนนอนในวิหารคนเดียวเนี่ย พ่อก็เลยไปคุยด้วยนะครับ แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าตัวลุงแดงเองเนี่ยเขาก็อยากจะมีเพื่อนมีฝูงเหมือนกัน พอรู้แบบนั้นปุ๊บเนี่ย พ่อของคุณลูกตาก็เลย ก็ไม่เห็นว่าลุงแดงจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลย ก็เลยเอาวะ ไม่เป็นไร คุยกันเป็นเพื่อนนี่แหละ ก็ไหนๆก็ไม่มีคนคบค้าสมาคมลุงแดงก็ พ่อก็เลยนอนกับลุงแดงที่ที่ในวิหารเลย หลังจากนั้นก็ได้พูดคุยสนทนากัน พอผ่านจากการเป็นนาคบวชเป็นพระเรียบร้อยเนี่ย ก็ได้นอนได้อยู่ในกุฏิหลังติดกันอีก ทุกๆคืนครับ พ่อบอกว่าลุงแดงจะมีพฤติกรรมแปลกๆ ดึกๆเนี่ยก็จะออกจากกุฏิไป นะครับ แล้วก็กว่าจะกลับมานู่นน่ะก็ค่อนสว่างเลย ก่อนทำวัดเช้านั่นน่ะถึงจะกลับมา พ่อก็มองดูด้วยความสงสัยนะครับ แอบสังเกตอยู่ เป็นอย่างเงี้ยทุกคืนเลยนะครับ จนกระทั่ง ตัดสินใจไปถามลุงแดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยออกไปทุกคืนทุกคืนเนี่ยไปไหนมาแล้วกลับมาก่อนสว่างเนี่ย ไม่ใช่ว่าแอบไปทำผิดศีลทำระยำตำบอนด้วยการแอบไป พบ ผู้หญิงหรอกนะ ก็คิดไปแบบนั้นนะครับ ลุงแดงก็ถามว่าอยากรู้เหรออืมถ้าอยากรู้ก็ตามไปสิพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้ากล้านะถ้ากล้าก็ตามไป คนเราเป็นผู้ชายเหมือนกันพอได้ยินแบบนั้นก็เหมือนถูกหมิ่นเกียรตินะครับ ก็เลยไม่กลัวหรอกไปเออจะไปด้วย พอถึงเวลาตกอีกวันหนึ่งนะครับตอนกลางคืนเนี่ยลุงแดงก็รอพ่ออยู่ที่หน้ากุฏิ พ่อก็ลงมา ก็เห็นว่าลุงแดงเนี่ยแกครองผ้าเรียบร้อยแล้ว ลุงแดงก็เลยบอกพ่อว่าให้ไปครองผ้าให้เรียบร้อยนะ ห่มแบบปริมณฑลก็คือห่มดองนะครับให้เรียบร้อยให้ให้ครบถ้วนเลยให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เอาอาสนะไปด้วย หนึ่งผืนนะครับแล้วก็ตะเกียง พอพ่อเตรียมของเรียบร้อยก็เดินตามลุงแดงไป ทางที่ลุงแดงพาไปเนี่ยมันเป็นทางเดินตัดไปทางหลังวัดนะครับเป็นทางด่านทางเดินเล็กๆแล้วก็ปกคลุมไปด้วยหญ้านะครับไม่ได้กว้างมากให้เดินคู่กันไปได้ พ่อเนี่ยยิ่งเดินไปก็เริ่มมั่นใจว่าทางเนี้ยชัดเจนแล้วว่าลุงแดงจะพาไปไหนมันคือป่าช้ามันไม่ใช่ทางไปที่ไหนเลยหลังวัดมันไม่มีอะไรนอกจากป่าแล้วก็ที่ฝังผี พอไปถึงป่าช้าครับลุงแดงก็ จัดการปูอาสนะนะครับลงที่หน้าหลุมศพหลุมนึงซึ่งมันเป็นหลุมศพเก่ามากแล้วหลุมใหญ่เลยนะครับหลุมใหญ่เลยเก่ามากแล้วน่าจะฝังมานานแล้วแหละ เพราะว่ามีหญ้ามีเครือตดหมาอะไรคลุมไปหมดเลยพอลุงแดงปูปูอาสนะเสร็จก็ จุด ธูปจุดเทียนนะครับแล้วเราก็หันหน้าไปทาง ที่เป็นวิหารแล้วก็กราบพระ พ่อก็ทำตาม ลุงแดงก็หันมายิ้มนิดนึงนะครับพอเสร็จเรียบร้อยก็ นั่งขัดสมาธิ เอาที่สะดวกใจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอลุงแดงเอ่ยปากออกมาเนี่ยพ่อเนี่ย งงแล้วก็ขนลุกไปในคราวเดียวเพราะว่า หลังจากตั้งนะโมสามจบครบเนี่ยลุงแดงแก อาราธนาธรรมครับ อาราธนาธรรมคืออะไรก็คือบทบาลีที่ มัคคนายกนะครับจะเอ่ยอ้างเพื่อ เพื่อ เตือนเตือนสติคนที่ฟัง คนที่เราฟังธรรมฟัง เทศน์นะครับให้รู้ว่าเดี๋ยวพระจะเทศน์แล้วนะก็คือพรหมาจโลกาโลพรหมาจโลกาธิปติสหัมปตินะถ้าถ้าใครที่เคยไปฟังเทศน์จะเคยได้ยินนะครับจะท่องบทเนี้ยก่อนที่พระจะเริ่มเทศน์ ลุงแดงเนี่ยอาราธนาทำเองเสร็จปุ๊บก็เริ่มเทศน์เลย เทศน์เนี่ยพ่อบอกว่าลุงแดงเสียงหวานหยดย้อยเลยนะครับเทศน์เป็นเรื่องเป็นราวสนุกสนานนี่แหละ พอพ่อ ยกตะเกียงขึ้นดูว่าเอ๊ะมาเทศให้ใครฟังเนาะก็เข้าใจแล้วแหละว่ามาเทศให้คนตายฟังแต่ว่าใครฟังล่ะก็เลยยกตะเกียงขึ้นดูอ้าวปรากฏว่าป้ายหลุมศพเนี่ยเป็นป้ายคู่ครับ เป็นป้ายของพ่อแล้วก็แม่ของลุงแดงนั่นเอง พ่อบอกว่ามันก็ดีหรอกทำแบบนี้แต่ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคนตายไปแล้วนะครับมันไม่มีใครได้ยินหรอกตายแล้วก็คือตายอ่ะ กระทั่งจังหวะหนึ่งครับลมมันพัดเข้ามาวูบหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพัดเอาฝุ่นจากไหนทั้งที่บริเวณรอบนั้นน่ะน้ำค้างน้ำค้างพรมจนมันชุ่มไปหมดละ ฟัดพัดฝุ่นมาเข้าตาพ่อพอขยี้ตาแก้เคืองปุ๊บ เงยหน้าขึ้นเนี่ย พ่อบอกว่าแทบช็อกไปเลยเพราะว่ารอบบริเวณเนี่ยมีแต่คนมานั่งฟังธรรมเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งหัวงอกหัวดำเต็มพื้นที่ป่าช้าไปหมดเลย พ่อบอกว่าถ้า ถ้าเป็นคนเนาะมานั่งฟังธรรมปกติเนี่ยมันก็น่าภูมิใจนะ เวลาพระเทศน์แล้วมีคนมาฟังเนี่ยแต่ว่าคนที่มานั่งฟังเนี่ยเขา อยู่ในลักษณะที่บอกถึงสาเหตุการตาย แบบละเอียดยิบเลยตายยังไงก็เป็นแบบนั้นเลย พ่อก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อ สิ่งที่ลุงแดงเห็นกับสิ่งที่พ่อเห็นตอนแรกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับนึกย้อนไปถึงว่าอ๋อลุงแดงแกเป็นลูกสัปเหร่อเนาะเป็นลูกบุญธรรมสัปเหร่อ แกก็คงได้ได้ของดีมาบ้างแล้วก็คงจะมี อ่ามีความสามารถพิเศษในด้านนี้บ้างและแกก็มาที่ป่าช้าเนี่ยเพื่อที่จะเทศนาโปรดดวงวิญญาณที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากให้มันพ้นเคราะห์พ้นโศกไป นะครับลุงแดงทำแบบเนี้ย พอเทศจบปุ๊บนะครับ ดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยก็หายไปลุงแดงก็หันมาถามพ่อตอนนั้นที่เป็นพระด้วยกันนะว่ากลัวไหม พ่อก็บอกว่ากลัวสิเออทำไมจะไม่กลัวเห็นผีไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยตน ลุงแดงก็บอกว่าไม่เป็นไร ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับหลังจากนั้นน่ะพ่อกับลุงแดงก็จะมาที่ป่าช้าเนี่ยทุกคืนเพื่อมาเทศพ่อเทศบ้างลุงแดงเทศบ้าง นอกจากมาเทศแล้วเนี่ยลุงแดงก็จะสอน คาถาอาคมให้พ่อด้วยนะครับคืนละบทละบทละบทพอครบทุกบทแล้วเนี่ย ก็ให้พ่อทดสอบดูว่าคาถานั้นใช้ได้ผลไหมนะครับมันก็มีที่พ่อใช้ได้บ้างกับใช้ไม่ได้บ้างขึ้นอยู่กับพลังจิตของพ่อนั่นเองลุงแดงบอก หลังจากนั้นก็สึกครับพอบวชครบพรรษาหนึ่งก็สึก แต่ว่าก่อนที่จะสึกเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พ่อเนี่ยมั่นใจแล้วว่าลุงแดงเนี่ยไม่ธรรมดา เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นเป็นคนที่มีของของคนหนึ่งเลยอ่ะเป็นคนไม่ธรรมดาเลยก็คือ มีคนมานิมนต์พระให้ไปสวดศพผู้หญิงคนหนึ่งครับพอดีว่าเขาเนี่ย ผูกคอตายนะครับแล้วก็ตายทั้งกลมอีกอะมาอีหลอบนี้เลย สาเหตุเนี่ยเพราะว่าเสียใจไอ้จากที่คิดว่าตัวเองเป็นเมียหลวงของนายอำเภอเนี่ย มันผิดนะครับความจริงแล้วอ่ะตัวเองเป็นเมียน้อย ความจริงมันมาเฉลยเอาตอนที่เมียหลวงตัวจริงเขามาด่าที่บ้านด่าถึงหน้าบ้านเลยพร้อมกับชูทะเบียนสมรสให้ดูว่า สองคนนั้นนะเขาเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าตัวผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อยมาโดยตลอด แล้วพอเรื่องนี้แดงขึ้นปุ๊บเนี่ยนายอำเภอก็หายหน้าไปเลยนะครับ ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยผู้หญิงเขาก็ทนไม่ได้นะก็ใช้เชือกไนล่อนผูกคอกับคือหน้าหน้าห้อง มารู้ว่าก็ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งละพ่อแม่เป็นห่วงนะครับเพราะว่าหลังจาก เมียนายอำเภอคนนั้นเขากลับไปเนี่ยลูกสาวก็ไม่ออกมาจากห้องอีกเลย สายเช้าก็แล้วสายก็แล้วก็ยังไม่เห็นก็เลยไปเคาะประตูแล้วก็เริ่มเป็นห่วงแล้วเพราะไม่มีเสียงตอบรับก็เลยงัดประตูเข้าไปจังหวะที่งัดเข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าเขาผูกคอตายไปแล้วนะครับ อยู่ผูกกับขื่อแล้วก็หันหน้าออก ออกหน้าห้องนะครับ ของเสียเนี่ยมันปล่อยออกมาเปรอะพื้นไปหมดเพราะว่า ทวารทุกอย่างเปิดหมดแล้วครับแต่ที่น่าสังเวชที่สุดเลยก็คือลูกในท้องอ่ะที่ควรจะ คลอดตามกำหนดทะลักออกมาด้านนอก มันพอใครเห็นแบบนั้นก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เป็นลมแล้วเป็นลมอีกนะครับ ทีเนี้ยพอเจอ ว่าลูกตัวเองผูกคอตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งคนนั้นคนนี้ให้มาจัดการนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ที่ตายเนี่ยก็แสดงอภินิหารออกมาเลยด้วยการมีดกี่เล่มก็ไม่สามารถตัดเชือกได้ เหมือนกับว่าเชือกนั้นมันเป็นเหล็กซะอย่างนั้นนะพอถูถูถูไปก็ไม่เข้าเลย แล้วไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตรงมุมห้องห้องเดียวกันน่ะคนที่ไปตัดเชือกจะเห็นว่าคนตายเนี่ยยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น ทีเนี้ยก็ร้อนถึง ลุงฉ่ำนะครับสัปเหร่อฉ่ำพ่อบุญธรรมของลุงแดงนั่นแหละมาเป็นคนตัดเชือกสะกดวิญญาณไว้นะครับ ตัดเชือกแล้วก็ให้คนหนุ่มเนี่ยยกศพลงโลงแล้วก็ทำพิธีกันตามตามตามพิธีกรรมของคนไทยต่อไป มาถึงวันสวดศพก็แสดงอภินิหารอีกเพราะว่าสวดได้บทเดียวแค่นั้นเองนะครับในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยสวดได้แค่บทแรก โลงก็พลิกลงมาแล้วศพก็กลิ้งลงมาข้างล่างคนในแตกฮือกันทั้งศาลาเลย ขนาดพระที่ สวดคืนนั้นสี่รูปเนี่ย สองรูปที่เป็นพระชาลาพระหัวแถวเนี่ย วิ่งกระเจิงจนลืมแก่ไปเลยนะครับก็จะเหลือ ลุงแดงซึ่งเป็นพระหนุ่ม พ่อของคุณตุ๊กตาแล้วก็สัปเหร่อฉ่ำที่ยังอยู่ ไม่ใช่ว่าพ่อไม่กลัวนะครับกลัวแต่ว่าจังหวะที่จะหนีเนี่ยลุงแดงกดขาไว้บอกว่าอย่าอย่าตื่นตกใจ ยิ่งเราหนีเนี่ย หรือว่าเราปล่อยใจเตลิดไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายก็จะได้เจ็บได้ป่วยไป ลุงแดงก็ บอกว่าให้อยู่ตรงนั้นนิ่งนิ่งไว้จะเกิดอะไรก็ปล่อยให้มันเกิดไปเขาจะแสดงอภินิหารอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไป นะครับแป๊บเดียวแค่นั้นเอง อ่าศพ ที่นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็ก็นอนนอนอยู่แล้วก็มีคนจะมายกใส่โลงเนี่ยก็ต้องวิ่งหนีกระเจิงกันอีกเพราะว่าเห็นวิญญาณคนตายเนี่ยยืนอยู่อยู่ที่ อ่ามุมด้านท้ายของขาตั้งโลงนะครับ ก็บอกโอ้เฮี้ยนเฮี้ยนมากๆเลย พ่อบอกว่า ทุกคนเนี่ยตกตะลึงกันหมดพ่อเนี่ยเย็นวาบไปทั้งหลังเลย กลัวเพราะว่า มันถึงจะบอกว่าฝึกจิตมายังไงแต่ว่าได้เจอแบบนี้มันก็น่ากลัวอยู่ดีนะครับ แต่ลุงแดงเนี่ยนิ่งแล้วก็จับขาพ่อไว้บอกว่าใจเย็นๆหายใจเข้าออก ตั้งสติไว้ หลังจากนั้นลุงแดงเนี่ยก็พึมพำว่าเออให้ ให้หยุดการกระทำนี้เพราะมันจะเป็นบาปนะครับ มันจะเป็นบาปต่อตัวเองแค่ฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็หนักหนาพอแล้ว ก็พูดอีกสารพัดเลยจนกระทั่งวิญญาณหายไปศพก็ได้รับการยกใส่โลง เป็นปกติแล้วก็ตั้งไว้หลังจากนั้นก็สวดต่อไป แล้วพอสวดจนกระทั่งวันเผาก็ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นอีกเลย พอพ่อเล่ามาถึงตรงเนี้ย คุณตุ๊กตาก็บอกไม่เอาไม่ฟังละโอ้มันสุดท้ายมันก็เรื่องผีธรรมดาได้ยินทั่วไปกาดเกลื่อนเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าช่องนั้นช่องนี้หรือในนิยายผีก็อีหลอบเนี่ยผีตาท้องกลมเดี๋ยวก็เฮี้ยนสุดท้ายก็ถูกสะกดมันก็ไม่ต่างจากแม่นาคพระโขนงอะไรแบบนี้ก็บ่นไป พ่อคุณตุ๊กตาก็ถามไม่เชื่อเรื่องนี้เหรอ คุณตาบอกไม่เชื่อพ่อโกหกผีมันไม่มีจริงมีจริงที่ไหนนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านุ่งผ้าถุงกระโจมอกลงไปอาบน้ำ เพราะห้องน้ำเนี่ยมันถูกสร้างไว้นอกตัวบ้านนะครับ จังหวะที่จะต้องไปห้องน้ำมันต้องผ่านกองไม้กองไม้ที่ลุงแดงเอามาเนี่ย เดินไปได้ครึ่งทางต้องหยุดเพราะว่าหางตาในเหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะมันมีอะไรมันมีสิ่งแปลกปลอมนอกจากกองไม้นี่หว่า พอหันไปก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งอุ้มลูกอยู่ที่บนกองไม้อะ ข้างบนสุดเลย น้ำเสียงเนี่ย อ่าอุ้มลูกอยู่ก็เขาร้องเพลงกล่อมเด็กนะครับเสียงนี่หวานหยดย้อยเลยมันก้องสะท้อน เหมือนเหมือนว่าเราร้องเพลงอยู่ในโอ่งนะครับคุณลูกตาว่า แล้ว สีสีผิวของผู้หญิงคนนั้นนะชัดเจนเลยเพราะว่ามันซีดไปทาง คล้ำๆแล้วอะชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ใช่คน คุณลูกตารู้ในวิธีนั้นในวินาทีนั้นเองครับว่าโดนแล้วว่าโดนผีหลอกเข้าแล้วนะครับ ก็หันหลังกลับ จะวิ่งกลับขึ้นบ้านนั่นแหละแต่พอหันหลังได้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าต้องผงะหงายท้องเลยเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะมายืนขวางทางเอาไว้นะครับ คุณลูกตาช็อกตัวแข็งอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ผู้หญิง ที่อุ้มลูกเนี่ยก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาคุณลูกตา นะครับยิ้มด้วยปากที่มันบวมบวมชั่ว ยิ้มแล้วก็บอกว่า นี่ไงหนู ผีนางเป็นอย่างนี้นะ เท่านั้นเองคือสิ่งที่คุณลูกตาจำได้พอตื่นเช้ามาก็ ป่วยเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเรื่องเล่าทุกเรื่องล่ะพอไม่เชื่อก็กลายเป็นเชื่อ ลุงแดงก็มาเยี่ยมนะครับแล้วก็มา อ่าทำการปัดเป่าปัดรังควานให้นะครับคุณตุ๊กตาเนี่ยมารู้ทีหลังว่า ไอ้บ้านไม้ที่อยู่ในเรื่องเล่าของพ่อนะที่ว่ามีผู้หญิงผูกคอตายนะแล้วก็ถูกสะกดวิญญาณไว้นะ ก็คือบ้านหลังเดียวกันกับที่เขารื้อแล้วก็เอาไม้มาขายให้พ่อนี่เองครับ โดยที่ลุงแดงเนี่ยเป็น เป็นคนที่ไปช่วยรื้อมาเพราะไม่มีใครกล้ารื้อเพราะมันรื้อไม่ได้ วิญญาณที่ถูกสะกดไว้ยังเฮี้ยนแล้วก็ยังอยู่มาหลายสิบปีตั้งแต่พ่อยังตั้งแต่ที่พ่อบวชจนปัจจุบันเลยอะครับ และสุดท้ายไม้ก็มาอยู่ที่บ้านนี่เองพ่อก็ รับซื้อมาในราคาไม่แพงมากแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับเพราะว่า ทั้งตัวคุณตุ๊กตาแล้วก็แม่เนี่ยไม่ยอมบอกว่านี่ขนาดยังไม่ได้ปลูกเป็นบ้านยังเฮี้ยนขนาดนี้เลย ให้เอาไปไหนก็ได้สุดท้ายก็ยกไปถวายวัด เท่านั้นเองล่ะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ หรือว่าคุณผู้ฟังอยากฟังเรื่องแบบไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกกันได้คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ